มันต้องกดอะไรนะ skill เชียร์ Tab เหรอเอ้ยไม่ใช่ Caps Lock ใช่ปะ
เชียร์ ไม่รู้ว่าปุ่มเป็นอะไรอะจำไม่ได้
อ๋อต้องเซตเอง โอเคโอเค
เชียร์ก็ skill แรกเปล่า
ที่ว่าให้กดแบบแป๊กแป๊กให้เพื่อนอะได้ชาร์จอะ
จำไม่ได้แล้ว
เจอแต่สอง
ต้องลองดูต้องลองเชียร์ต้องลองเชียร์
เพราะว่ามันปรับ engine ใหม่อะไม่รู้ปุ่มมันเปลี่ยนเป็นอะไรอะเพราะพี่ตั้งใหม่หมดละ
แมรี่ค่ะ หมาม้าอยู่แตกหนึ่งนะฮะ
ไม่เข้าใจอะไรสักอย่างเลยครับแต่ก็ขอบคุณ
หลุมหลังเครื่อง หลุมหลังเครื่องอยู่ก็
โอ้
โอเคไม่เห็น
ห้องวี
ที่กำแพงมันแตกได้อะ
บทใหญ่ห้องวีบทใหญ่
ห้องวีอยู่บ้านใหญ่บทใหญ่
เหมือนเขาจะไม่เห็นผมนะ อาจจะยังห่างๆอยู่ เปลี่ยนแล้วครับไม่เจอไม่เจอระวังด้วยคนที่เหลือ
กดปุ่มอะไรวะ
ต้องรอให้เพื่อน
อ๋อ
ลองดูลองดู
อยู่ใกล้
Caps Lock Caps Lock โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
แบบล็อกโอ้โหปุ่มยากขึ้น
ต้องอยู่ใกล้เพื่อนเปล่า
เขาอยู่ไหนนี่อ๋อเขาอยู่ข้างหลัง <laughs> โอเค
เดี๋ยวนะขอปรับปุ่มแป๊บนึง
Phoopa อยู่ไหนจะได้ไม่ลากไป
ผม
สาวบอกว่าถ้าเป็นอีไลจริงจะบวชบวชเลยเหรอ
ผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่นี่
ว้าวกระจกแม่นเงี้ย
ชิบหายละ เอา
ผมไม่รู้จะเรียกตรงนี้ว่าอะไรเล่นมานานน่าจะลืม กำแพงแตก
มาแม่นเกิน
ส่งข้อความบอกก็ได้ ได้ปะ ตอนนั้น
skin อะไรอ่ะ The Promised Neverland
ไอ้คิงทำอะไรคิงตั้งปุ่มรอ
<laughs> ตั้งปุ่มตั้งปุ่มมีคน
ใช่พี่
AFK
เห็นนะเว้ยเห็นนะเว้ยเห็นนะเว้ย
แป๊บหนึ่ง
จริงเก็บงานดูสวยครับไฟบูสวยครับ
สวยครับสวยครับ ปั่นไปปั่นไปโอ้ย
ยาม แต่เย็นไม่ถึง
ปานอยู่ตรงนี้นะ
คุณไปเชียร์คนที่ก็โดนไล่มาเชียร์อะไรผมอ่ะ
<laughs>
แต่มันก็สปรินได้อะ
ถ้าอยากให้พี่เบิร์ดปั่นไว้
โอ้ย
เอากันอย่างนั้นเลย
ผ่านมาหาผมได้นะที่ผมช็อต ให้สักน้อยหนึ่ง
ไม่เป็นไรครับ ไปถึงไหนนี่ โหมามะ
เครื่องนั้น50
โอเคโอเคเข้าใจแล้ว
อยากได้นกครับ
ได้นกยังอ่ะ
หาคนหาตัวจริงไม่เจอเลยครับ
ร่างจริงไปไหน
เดินไล่ตามตูดอยู่อะ
ได้
ส่งมาได้นะเครื่องอะ
ผมส่งไปแล้วพี่ผมส่
ไม่มี
งไปเสมอ
ไม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว้าว ผมครับ แต่ผมไม่มีนกนะครับ
ไม่เป็นไรครับสวยแล้ว
โอเค
เขาให้
โอเคขาดเครื่องร้อย
จะตกไปหาพี่เบิร์ดเหรอจะไปหาใคร
หลุมอยู่กำแพงแตก
ครับ
โอ้ย
เฮ้ยทำไมย่อโดดอ่ะ
กระจกมานี่
สลับกับคุณคิงนะผมปั่นเครื่องนั้นเสร็จแล้วพี่เบิร์ด
โอ้ my god
สวยไม่เป็นไร คุณคิงต้องไป standby แล้วผม เหมาสองเครื่องเอง
รับทราบครับ
ไปช่วยหน่อยฮะอยู่ไม่
เอานี่เอานี่เอานี่ไปช่วยคนล้มตอนนั้นละช่วยนั้นก่อนเลย
ยูเฟสนะ ไม่ก็ ฮิวคุณนากิก่อนฮิวคุณนากิ
คิวขั้นเดียวแล้วไปก่อนเลยนะ
โอเคพี่
เดี๋ยวมันจะเปิดกระจกไปตรงนั้นแหละ
มันรู้ได้ไง
วางกันนะวางกันนะวางกันนะก็ดักกินไปเดินไปทางนั้น
สั่นต้องสั่น ต้องสั่น
เปิดกระจกแล้วรีบไป คิงมา คิงมานี่คิงมานี่
วิ่งวิ่งวิ่งไปหาพี่เบิร์ดเลย
คิงมานี่
โอเค
เอาไปพี่
อันนี้ผมไม่ส่งให้นะคุณนากิ
ได้ครับได้
ให้เครื่องมัน balance 70แล้วครับ
อ่า
สวยครับ
สวยดิ
80ครับอีกนิดนึง
No item no item no item no item
ไปหน้าประตูเลยครับ
เชียร์เรื่อยๆเลยเชียร์เรื่อยๆได้เลยเชียร์เรื่อยๆได้เลย
ได้ครับผมตั้งมาโครไว้
คุณนากิ นากิไปหน้าประตู
เปลี่ยนไป tele ละ
มาไป
กดไปเรื่อยๆคิงกดไปเรื่อยๆไม่ต้องเห็นหน้าก็กดได้ไม่ต้องกดไม่ต้องเห็นหน้าก็กดได้
ผมไม่แน่ใจว่า 28หรือ25
ไกลๆก็พอ
28 28
28 28 28 28อีกนิดนึงอีกนิดนึง
28 28
สวยครับ งั้นลุกอันนั้นก่อนลุกอันนั้นก่อนโอเคผมต้องจุดไหมเนี่ย
ไม่
ยังคิงถอยเลยคิงถอยเลย
รับทราบ
thank you thank you
ประตูเทเลครับ
ดีละดีละ เตรียมตัวเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
ครับผม
กด
นิดนึงขอไปไม่ได้ 99ประมาณ98ใส่กระจกครับ
โอเคผมไปบ้านเล็ก
คนบางคนเกิดมาเพื่อตายซึ่งนั่นคือกู
<laughs>
ตาแดงแดง
ผมมาหน่อย
เทเลมาเปล่าเทเลมาเปล่า
ไปเลยแล้วผมก็จะวาง
เอาไปเข้าไป
ประตูเปิดแล้ว
ช่วยได้นะช่วยได้นะ
วางแล้วนะตาแดงช่วยไม่ได้คิง ไม่เหมือนเดดบายเดด
<laughs>
เทเลมาเร็ว
บายช่วยได้
เร็วเร็วเร็ว
โนวันยังไม่กลัวเลยเดดบาย
กระจกไปกระจกไปกระจกไปเฮ้ย
ครับเฮ้ยกระจกมาข้างหน้าคุณนี้เกือบ
เท่
เกือบเร็วเกือบเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนบางคนเกิดมาเพื่อตายนั่นคือเรา
เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ
มีกระจกมีไหมมีซัมเมอร์
ทำไมกล้อง ทำไมในกล้องผมเฮียเขียวๆมีด้วยเหรอ เขียวตรงไหนวะไม่เขียวนะเขียวเหรอ สะท้อนกับ green screen หรือเปล่า เขียว
อ่
ผมงอกว่ะ
เหรอ
า
พี่
เฟสเกิดสื่อสารนะคะ
โอเคผมอยู่สองชั้น
งอทั้งหัวเลยเหรอ
โอนาจาค่ะ
สองชั้นเกชาสองชั้นกำลังไหน
งอทั้งหัวเลยเหรอครับ
อืม
โอ้โอ้โอ้
เอสเอสใต้ใต้
ห้อง ห้องวีบ้านแยกค่ะห้องวีบ้านแยก
ไล่ผมแล้วครับ
ครับหาเครื่องก่อนนะ
โลโลโล
ไล่ผมแล้วครับไล่ผมแล้วครับ
ปันสุสานนะ
ผมปั่น
โดนทีหนึ่งครับ
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้
อ๋อน้ำบวกฮิตพี่
จริงดิ
ตาม
น้ำบวกอาร์ตีน้ำใช่ครับพอดีเลย
โอ้โหมันเป๊ะอะไรขนาดนั้น กำลังเดินออกเลย
เกินไปหัวหน้า
อะไร มาดูดิว่าเดอะทีมจะแบกได้ไหม
เข้ามาโซนเครื่องน้อง
มาแล้ว
มันก็ต้องได้หรือเปล่า
คุณคิงแบบ
ผมเข้าได้นะมีไทย สุดหล่อมีไทยจ้า
คิงต้องเข้าแล้ว
ได้ได้ได้
สุดรอต้องไม่โดนแผลนะครับ
ไม่มีทางครับ
กลับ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 
นี่ไงไม่โดนแผลแล้ว
เฮ้ย ผมรอฮะ หาไม่เจอเหรอ
แยกย้ายคิงลี่แยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
ย้ายย้าย
ไปปั่นต่อเลยครับ
กลับไปเติบโต
ส่งไปเครื่องรับอยู่
ส่งมาครับส่งมารับหมด
กด
บิงเก็บงาน
ไปวิวไม่ทัน
ไม่ติดโอ้ขอโทษค่ะ
วิวกดทัน
ยังเหลือมินิไทยนะครับ
กด R คิงเข้ามาใกล้ๆแล้วกด R
R ใช่ไหม
กด R มันจะติดโล่
ปักดาบเข้า
R หรือ Q R
ไม่รู้อะของพี่ตั้งไว้ R ที่เป็นรูปปักดาบอะ
อ่ะฮะ
ไปเลย ปักเลย ในระยะละปัก ครับ
สวยครับ
ผมรอไหม
ยอดครับ
โอ้โหมันจะรอหมดอะดิ ถอยมาไหมทันไหม
โอ้โห
ไม่เป็นไร
โอ้โห
ไม่รู้ช่วยไงแล้วพี่ชาย
เจ้าเลย
เครื่องขาด 101 ครับเครื่องขาดหนึ่งเครื่อง
ไปฉีกได้เลยช่วยไม่ได้แล้ว ฉีกเลยช่วยไม่ได้แล้ว พูดถึงของกินก็หิว มือใช้ช้อนมันไม่แซ่บ พี่ใช้ช้อนนะพี่ไม่ปลาทูเวลาแกะแล้วมันคาวติดมือมากไม่ไหว ล้างก็แม่งก็ไม่เหม็นไม่หายเหม็นก็เลยแบบใช้ช้อนเอาแต่ผมใช้ช้อนผมไม่มีก้างนะครับ ผมนี่เซียนการแกะปลาทูนะครับ
โอเคผมลากไปตรงนั้น
โอ้โอ
ไล่คิงลี่ไล่คิงลี่
โอเคโอเค
ไล่คิงลี่ไปเกชา
ผมเสี่ยงหน่อยผมเสี่ยงหน่อย
ระวังนะตรงนี้มีคน ระวังมันดึงน้ำคิง
เออ
ไม่เป็นไรผมเอาหอกดีกว่า
โดนหอก
นากีลอยถอยถอยถอย
เข้าโซน
ไม่เอาดิเจ๊
เดี๋ยวผมเอาเครื่องนู้นให้เสร็จ
มันไล่ไม่สุดหรอก
ส่งไปอยู่
ปลาทูใช้ช้อนแกะปลาตลอดเหมือนกัน
เอ้ยโดนเครื่อง
นี่ใช้ช้อนแกะ
ไม่นะ
ปลาทูแกะทุกปลาแหละพี่ใช้ช้อนหมดอะ
เขาโซนอ่ะเขาโซน ใช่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 
ปล่อยก่อนเลยเดี๋ยวค่อยเอาเครื่องใหม่
เฮ้ย วิ่งเครื่องนั้นได้เยอะแล้วว่ะ
มันจะโซนเครื่อง Phoopa
แล้วตอนนี้
เอาล่อๆผมอยู่ คุณจะปายังไงโอเคปาแล้วนะลองด้วยแล้วกลับ เราจะล้อมน้ำแบบ ข้ามโลก
โอ้ฉีกไปเล่นนู่นเลยอ่ะ
เอาเครื่องนั้นให้เสร็จได้ไหมครับ
ไอ้น้อง
ไปเลยนั่นแหละวิ่งไปเล่นสุสานเลยคิง
สวยครับ
ไม่เหลืออะไรแล้วพี่
ว่าผมน่าจะจุด3แต่รอสักครู่ครับประมาณ70
ระวังน้ำ สวยคิง
สวยครับนก
สวย
สวย
สวยมาก
ครับ
สวยคิง เข้าไปได้เลยนะข้างหน้า
85แล้ว คุณวิ่งไป
ระวังน้ำ
แล้ว
ประตูเลยครับคุณนากิ
แล้วคุณคิงต้องวิ่งไปตรงไหนครับ
เครื่องเตรียม
ก็เล่นเล่นนี่แหละลากให้เพื่อนลอยเพื่อน อย่าโป้น้ำอย่างเดียวคิงอย่าโป้น้ำ โดนมือด้วยโป้น้ำ โป้น้ำ
ไม่เป็นไรผมจุด99อยู่
ไม่เป็นไร
ผมไม่เข้าใจนี่
โอเคเขาเดินเก็บงานไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมว่ายังทันผมว่าอาจจะทัน
อ๋อ อ๋อผมเข้าใจ
ทันประตูทันประตูทัน จะเท
ไม่มีเทเลแน่นอนเขาใช้บิงไปแล้วพี่เบิร์ดเขาไอ้นี่ไม่ได้แน่นอน
อ๋อเพิ่งใช้เหรอ
ใช่ แต่ประตูทันไหม
ทัน
แต่ว่าอยู่ใกล้มากนะ
ไปเลย
เขา searching type อ้าว searching type
อยู่ใกล้มากเลยเออแต่เขาไปประตูนู้น
มันไม่
ผิดทาง
ไปประตูนู้น
มามันไม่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 มา
เขา searching type ผิดทางโอเคพี่เราออกได้ หรือเราอยากจะช่วยล่ะ
โอ้
คนเกิดมาเพื่อตาย
เห็นเลยนะ
เขาอาจจะคิดว่าประตูโรงเรียนก็ได้